กับช่างพงนะครับผม
กินไม่ใช่
เอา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 โอ้ควันไหม
อะไรนี่ โอ้
เอารอรอดูบานุนะครับ ไปหาน้ำจิ้มกับลุงพันธุ์นะครับ จะเจอหรือเปล่านะครับเนี่ย
ต้นดอกแก้วอะ
บ่แม่น
ดอกแก้วเขา
เจ้ามาเฮ็ดหยังกับต้นไม้ข่อยนี่เหรอ
ต้นดอกแก้ว
เจ้า เจ้าคืออยู่บ่เป็นเฮ็ดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวต้นดอกแก้วให้ปลูกหน้าบ้านก่อน
ใช่
ฮะ
ดอกแก้วให้ปลูกหน้าบ้าน
บ่รู้แหล้วมันมากับต้นตะขบเนาะ
เขาไม่ให้ปลูกได้ต้นดอกแก้ว
อ้าวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาออก
แตงกิ่งปะ
ต้นดอกแก้วมันต้น
ห้วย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 
ต้นไม้อะไรนี่ต้นดอกแก้ว ต้นไม้เขาเอาดอกมันไปเฮ็ดเกี่ยวกับอะไรนะพี่
ถ้าอุตส่าห์ลงทุนไปอาบน้ำยังต้องมา
เกี่ยวกับงานนั้นนะ
แก่
โบราณเขาปากกลางเขาดอกแก้วไปทำนั้น
บ้าตัวเจ้าสองสามเทื่อเลยเจ้าก็คันไม้คันมือกับต้นตะขบข่อยนี่น่ะ
พอกระยาให้มันงามคือคงข่อยหัน มันเป็นพุ่มพุ่มสบายแล้วเป็นห่มร่มรื่น
เอาเฮ็ดจั่งซี้เป็นร่มแม่นบ่
เออ
โอ้ข้อยนึกว่าเจ้าคันแข้ว
บ้ามีแต่เจ้าเหรอเขย่าเมื่อกี้มันเป็นคอหักเหรอ
โอ้
มันมัน
อืม
โอ้ยอย่างน้อยเป็นโฮมเลยเนาะเนี่ย
ว่ามันตกใจหรอบ่
แม่น
ว่า
มัน
ร่ม
มันตกใจหรอบ่
สิเป็นร่มนี่นะมันสินั่งอยู่นี่เบิดมื้อ
อืม
ตั้งแต่ลุงตัดใหญ่ไว้อีหลีเด้ครับ
ได้ หือเฮ็ดหยังบัดนี้ ต้นตะขบเอ้อต้นมะยมข่อยบัดนี้เฮ็ดหยัง
เอาไปกินกับเมียงเนี่ยล่ะ
แตงกิ่งแตงกิ่ง
ฮะ
กินกับเมียง
ไปกินเมียงไปกินเมียง
โอ้
ดำเมียงวะ
ยๆๆๆเอาเละโอ้ยอุ้ย
อ๋อ
เบิด
ลุงหาอะไร
เบิด
เบิด
อุ้ย
อะหนูมาแล้วเว้ยได้อยู่น้ำจิ้มน่ะ
ว่า
ฮะ
เก่าตัวเหลือ
บ่แสดงว่าลืม ร้านลืม ร้านเขาลืม
อันนี้ก็
โอ้ยไม่ได้ไม้มาตัวเหลือ
เด็ดตัวเก่า
ร้านเขาลืม
นี่วันนี้เราก็จะ
อ้าว
ร้านเขาบ่ได้ให้
มากิน
นู่นนู่นไปเบิ่ง
คิดว่าเป็น
หมูกระทะด้วยกันนะฮะพี่น้องนะก็ลุงพล
อีกถ้วยหนึงอะไรอยู่ในตู้ไอ้น้ำไอ้มนต์น่ะ
คิดว่าเป็น
เห็นไอ้
ป้าแตน
ป้าแตนที่
มนต์ว่ามีอหย่างอยู่อะ
นะจัดเลี้ยงทีม
เหนื่อย
ตาม
ช่างนะ
นี่
นะมาถ่าย
ฮะพี่น้อง
เด็กเข้ามาแล้ว
รูปน้ำป้าแตน
นะ
งานน่ะเด้
จัดเลี้ยงทีมช่าง
กินกินอย่างประหยัดนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ
พวกเรานะในเมื่อ งานยังไม่เสร็จนะพี่น้องเนาะงานฉาบเรายังไม่เสร็จนะฮะ
กรุณาประหยัดน้ำจิ้มนะคะเพราะว่าวันนี้น้ำจิ้มเราน้อย
เราก็พักก่อนกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวไปลุยงานต่อนะฮะพี่น้องเฮ้ย
เอา มามา
ไปโหลดคอยสิเขานอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเบิดเบิดเบิดโอ้ยต้นมังยมข่อยเบิด
เกิดหยังขึ้นลุงขึ้นมา
โอ้ยเนาะ
เมียง นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง เป็นยา เป็นยา
ขั้นเขียวหักเนาะเจ้าขั้นเขียวหักเนาะ
อืมอร่อยนะ
ฮะ
นั่น
ใบอ่อนเนาะ
ห่วย
ลุงพันธุ์เอาปะลองปะ
เอาอย่างเนาะ
อันนี้เอาไว้บ่ขนาด
เฮ้อเฮ้อเอายอดข่อยเอายอดเอาไว้
ไว้บ่
เอาไว้
มันมันเข้าบ้านเจ้าได้นี่
โอ้
บ่เป็นหยัง
ยบ่เป็นหยังดอกโอ้โอ้โอ
ใบหนึ่งอะใบห้นึ่งก็ได้
ย เอ
หัดพี่เด้อ
้ยเนาะ
ดัดมันขึ้นเด้อ
อืมเบิด
มันจะขึ้นไปคุ้มนี่เจ้า
เจ้าลำพันยังบัดอันนี้
เออใครมันคุ้มนี่แหละ
ไปเถอะ
เอา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวโลดอะไรผมทำไม
น้ำมาละ
อุ้ย
ต้องอยากนั่งใกล้ก็ด้วย
เอาเบิดอีกแล้วบ่นึกว่าตัดยอดมันโอ้ยเนาะ
จะมีอะไรกับค่อย นี่ ต้องมาแข็ง
ผู้เจ้าสองคนนี่คืออีหยัง
เป็นยังกับข่อยหลายบ่เอาไปนั่งคนนั้น
นี่นะโตเร็วนะฮะพี่น้องต้นตะขบหน้าบ้านผมนะฮะ
ฉันจะกินคนเดียว
ก็จะปลูกไว้เป็นร่มเป็นเงา
อนาคตเนาะ
ประมาณนี้เนาะอนาคต
เจ้าน้ำ
อย่าเบื่อน้ำแกงมาหดด้วยเหรอ
เออ
แกงมาหดระเบิดเลยนี่
เนาะ
เอาพอน
ก็ช่วงบ่ายๆเนาะลมเอ่อแสงแดดมันจะส่องเข้าร้านผมเนาะ
หลงหักเมียเขา เขาเว้ากระยานคนใจ
ก็ผมก็เลย ปลูกต้นตะขบนะไว้ที่หน้า
อย่าละเมออยู่เด้อมื้อนี้
โอ้
บ้านนะต้นมะยมนะฮะ
ยละมือขึ้นมาเบิ่งเอาเราสิตับ
จำต้อง
เพื่อเป็นเป็นร่มเป็น
ลงไตเอาละ
โอ้ย
เงาอยู่
นะครับ
นอน
บริเวณนี้
นี่ยังเลยฝัน
นอนอยู่นอนละเมอหลงหักเมียเขาก็สิตกเตียงไว้อยู่
เนาะพี่น้อง ส่วนด้านนี้นะก็
ฮิตติดหูมาก
คอยเว่าอีหลีเด้อมื้อนี้นะเปิดอยู่หมดมือ
เอาออกจากหัวยังไม่ได้ตอนเนี้ย
เยียวยาทุกอย่างนะครับผม
มามา
ก็
ลุงจิม
เปิดอยู่ทั้งวันเพลงเดียวทั้งวัน
มามานั่งมานั่ง มามามา
เอา
หมูกระทะ
ไม่ต้องกลัวอ้วนลุงจิมมันกินยังไงก็ไม่อ้วน
ผมกินข้าวแล้ว
อยากกินหมูกระทะทานหมูนะครับ
มันยังบ่สุกลุงใจเย็นๆ
สุกแล้วบ่นี่สุกแล้วสุกแล้ว
วันนี้มากินข้าวน้ำเดียวนะฮะ
สุกแล้วแล้ว
มาต่อยก็ว่าเอาลงหม้อต้มเลย
ไหนลุงพันธุ์มาลุงจิม
อืมอือหือ
ลงเลยไหม
เป็นแสนแหละเป็นแสนแล้วพ่อได้น้องไปนอนได้แล้ว
นี่เอาลงหม้อต้มเลยสุกี้เลยนี่หม้อนี่
อะไรเป็นเสียง
เองนักเลงพ่อก็ได้ตัว
เอ อ
เองนักเลงพอนะ
จ๋า
นี่นะฮะ
โอ้ยลุงจิมก็ได้
โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยถูกต้อง
แมน
มันบ่ทันใจเจ้าข่อยก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะ
มันไม่ นั่นแหละ เอา
เบาเด้อเบาเด้อ
นั่นละ
โอ้โห
นี่
เอา
อย่า
นั่นแหละ
นะครับผม
แห้งเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
เอา
นะครับผม หัวมันใจอยู่ว่า
อันนี้สุกแล้วเนาะนี่
โดนนิกกี้เด้อ
โอ้ยหนูเอ้ย
โอ้หันกล้องใส่เจ้าของ
เฮ้ยนิกกี้หยุด
กลับกล้องบ่ได้
โต๊ะ
โอ้โหโอ้โหกลับกล้องมาได้บ่น่ะ
เฮ็ดเกยพงนี่นะ
ไป
ของเอามันยังบ่
สุกแล้วบ่
สุกแล้วลูก
สุกจานคอย
แล้วก็ให้พอนี่ไหม
สุกแล้วบ่นี่
โน่จาน
มันยังบ่สุกเอาลงไปไหม
ถูกแล้ว
จานไม่ลุงนะ
จานนี่เพิ่น
จำ
ค่อยอุตส่าห์เลี้ยงดูให้มันสุกเจ้ามาแย่งค่อยไม่ได้
มา
ไปได้แน่ไปได้แน่ได้หรือบ่
ลุงครับ
ใส่มายัง
มึงเบิ่งกันเหรอครับเบิ่งกันครับ
มาแม่ลุงพันธุ์ให้เอิ้นดูแท้ปะ
หิวข้าวมากเลยนะพี่น้องจี
มามามา
ครับผม
ผักลงครับผม
อืม
ครับอยู่หลังพี่ไส้
ของข่อยแม่ไง
เอาเลยปะเอาเดี๋ยวมา
อืม
มารุ่นนี้ลุงจิมด้วยเอา
ผม
กินแล้ว ผมกินแล้ว กินเลย
เอายังไม่พอเหรอเอาเอ้ยเอ้ย
เอากินแล้ว
ทางไหนพ่อลงเมื่อสักครู่หรือไหม
นิกนิกเอานี่ลุงนิกมานิกมา
กินข้าวแล้ว
นิกกี้ทำไม
นี่ไหน
ไม่ต้องนั่งหรอกเนาะ
ไม่กินมานุกี้
บ่บ่เอานี่ลงแม่น
ฮะ
อยู่หมุนของเพิ่นผู้ใด
ยากบ่ล่ะ
เออให้นิ
อีกตัวนั้น
ยากบ่
กกี้กินแทนเด้อ
ยากบ่
มาเข้ามา
โอ
เข้ามาเข้ามาพี่
้มื่นน่ะตาบลับบลับ
เนี่ย โอ้
มันถูกยังนี่
น้อยขอซ่อนนะ
สุกแล้วละอันนั้นน่ะ
หึ
คันลวกนะมันสุกละ
ซ้อน
แป๊บนึง
ร้านไหนเนี่ย
โอ้น้ำมันสูงเคยเนาะเห็น
เอามา
ใจเย็นใจเย็น
ว่าก็ได้
ใจเย็น
นี่อันนี้ยังไม่สุกนะมัน้ใสๆ
โอ ยเนาะ
ครับเนี่ยยังมันสุก
มันยังไม่สุกเลย
โอ้แต่หม้อขึ้นไวนะ
มัน อืม
หยิบหยิบ
อันเดียวเนาะ
หยิบเอา เอาไปพง
ยังไม่สุกเลยเอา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 
เอาไปสูตรน้ำ
แล้วมันนอกไปใส่มาได้มันนอกนะฮะ
นี่
บอกเอิ้นยากแท้
ยังเดินกลับไปบ้านไปเอาเอาไปเอาอย่างวะเนี่ย
ที่บริกินจ่อยนะ เปล่าลาย
มันตกเลยเห็นบ่
เปล่าลายเลย
เชื่อหน้าเนี่ยกินเหลือยักตอนสองตอนอย่างอื่นแล้วมา
ค่อยเห็นมันตก
เนาะ
ครับ
ครับผม
โอ้มีแห้งเลยสดน้ำมันร้อนไหม
อ๋อไปเลยลิ้นก่อยอ่ะ
อืม ต้องกินผักซะก่อน
โอ้ย
นี่นะฮะ
ว่าจะสู้ร้อนๆไม่เย็นก่อนนะ
อื ม
ไปก็ลองดู
บางเที่ยงนะเย็นนี่ลีเนาะ
ก็ลองดูเอาทอดดู
แกงหน่อไม้นะ
นี่
เอ้า
ดูใส่แก้วนะ
พี่ชายยังอยู่ โอ้โห
ครับ
ผมให้ข้าวกระสอบหนึ่งแล้วพี่ก็ยังไม่ไปอยู่เนาะ
เย็นเบิดไหม
เราไปสบายวัดแล้ว
ไปพร้อม ไปพร้อมเจ้าหมดละ
อืมไปพร้อมกันเนาะ
อหย่างว่ามันคือเย็นไวแต่ว่ากระตักออกจากหม้อมาหันในน้ำนะ
ให้ลูกชายผมหน่อยสักตอน
มันหนาวสิบหกองศาครับ
สูตรร้อนๆ
สิบหกองศา
สูตรร้อนๆก็เย็นแม่นมันสิบสี่แล้วบ่
ว้าตัว
สิบหกเยอะปะ
อือหือ
เย็นเบิดพี่น้อง
เช็คล่าสุดเมื่อกี้เนี่ย
เย็นหมดแล้ว
มานะฮะพี่น้อง มากินข้าวน้ำเดียวนะฮะ
น้ำเดือ
ครับ
มานะครับซินดาดครับพี่น้อง
เชิญครับท่านประธานครับ เชิญนั่งอยู่
ผมกินข้าวแล้ว
โอ
กินดัก้กินดัก
ผมกินแล้ว
โอ้น้ำจิ้มแซ่บเด้อเนาะ
ผมกินข้าวกับไปปลาทูทอด
เจ็บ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 
อืม
ไม่กินห้ามถ่ายครับ
มาไหนมา
ครับ
ไหนมาไหน
มา
วางสันนู่นนี่ มันอิ่มเลย เอามันเป็น
ปกติมาที่ร้านนี้เราจะมีกฎว่าถ้าใครไม่กินห้ามถ่าย
อืม กดเล็กเลยนี่
อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีก็ไม่ถ่ายแล้ว
อู้ตับไหม
นั่นไหม
น้องนายมา
ของเฮาแม่ญาติ
เอา ปานเด็กน้อยเถอะเอาพักให้มันย่างหนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะกิน
ไม่ได้เอา
เออ
แล้วกินแล้ว
ว้าว
โอ
เจ็บเนาะ
้
ไฟไฟ
น้ำจิ้มแซ่บๆในผักก็แซ่บๆไหม
ไฟนี้ไม่ได้แล้ว
ร้านไหนครับลุงร้านไหนครับ
ร้านอะไรอยู่ตรงไอ้ปั๊มพีทีเนี่ย
โอ้อันนี้มันสุก
กินน้ำแน่
เตางอยบ่
ตรงต้นตาลนะ
อืม
มามามา
ทำไมมา
ตรงตึกดะไอ้ติดกับตึกล้างอ่ะ
เอาตะเกียบให้แม่ตัวนี้
เราลงไปเลยต้นตาลไปหน่อย เลยปั๊มพีทีไปหน่อยอยู่ซ้ายมือ
มาแม่แอนไน เอาคือบ่
เตา
ร้านนุชร้าน
มีไผเอาผัก
งอยบ่ครับ
นุชร้านนุช
ใส่สะ
ร้านนุชครับ
เบิ่งขอยเอาเป็นคนเอาผักใส่ก็ได้
บรรยากาศ
อืมครับ อร่อยนะครับ อร่อย
เอาแล้วเพียงนี้เริ่ม
แต่ว่า อร่อยอยู่แต่
อะไร
ดื่มน้ำจิ้มให้
เนี่ยปาน
ทำไมไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหม
อืม
โอ้ยตอนซื้อผัดลายอันไรเนี่ยพี่น้องรถแม่ค้าก็ลืมเพราะแม่ค้า
โอ้ยคือว่าเจ้าจะเอาเข้าปากเนาะ
อุตส่าห์ซุ่มเนี่ย
อืมอุตส่าห์เบิ่งปากอยู่แม่
มันแนม มันแนมมันแนมมันแนม
นัว
ให้ลูกน้องให้ลูกน้อง
เจ้าเห็นหยังกับต้นตะโคกไปนะฮะ
โอ้
มา โอ้ยเจ้าจะยุ่งกับต้นตะโคกไปเด้อ
ข่อยหักเด้อ.